ทอมครูซมาเป็นไงบ้างคะ
ไปเจอทอมครูซมาเขา nice มาก
ยังไงบ้าง
คือถ้าทุกคนเห็นในวิดีโอที่เป็นเอ่อตัว teaser เมื่อกี้ของ เอส เอฟ เนี่ยเขาเป็นคนยื่นมาจับมือเราก่อนด้วย คือแบบเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทำแบบนั้นเลย ซึ่งมันทำให้เรารู้สึก touch ใจมาก แล้วรู้สึกว่า เออเนี่ยแหละคือคนที่ถูกเคารพในวงการมานานหลายปีมาก และนี่คือเหตุผลที่เขายังถูกเคารพและเขายังมีคนรักเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเขายังทำตัวดีสม่ำเสมอแล้ว เขาทำให้ถึงแม้เราไม่ได้รู้จักเขา เอ้ยถึงแม้เขาไม่ได้รู้จักเรา แต่เขายังทำตัวดีใส่เราดังนั้นจะเรื่องอะไรเราถึงจะไม่ชอบเขาอะนึกออกใช่ไหมครับผมพอเจออะไรนะครับ stun เลยคือไม่คิดว่าเขาจะมาใส่ใจเราขนาดนี้ครับผมตอนแรกก็อาจจะคิดว่าแบบเออถ้าเราขอเขาถ่ายรูปเขาก็อาจจะให้เราถ่ายรูปด้วย แต่ไม่คิดว่าเขาจะแบบมายืนคุยกับเรามี conversation กับเรา แล้วก็แบบมาขอบคุณเราที่มาดูหนังเขาด้วยก็
อ่า
เขาทักยังไงบ้างไหมคะแบบว่าเขารู้ไหมว่าภูวินมาจากไทยแลนด์อะไรเงี้ย
เขาไม่แน่ใจว่าเขารู้มาจากไทยแลนด์ไหมครับ แต่ว่าเขารู้ว่าเราบินมาดูหนังของเขาครับผมเขาก็เลยบอกว่าเออขอบคุณมากที่มาดูที่นี่ เพราะว่าดูในจอยังไง มันก็เทียบเท่ากับการดูในโรงไม่ได้
อ่า
และ หนังเขาบอกว่าด้วยความที่เขาเป็นโปรดิวเซอร์หนังเรื่องนี้ด้วย เขาทำหนังเรื่องนี้สำหรับโรงภาพยนตร์เท่านั้น ดังนั้นถ้าอยากจะได้อรรถรสที่มันเต็มและตามของโปรดิวเซอร์แล้วต้องมาดูที่โรง
อ่า
เขาพูดภาษาอังกฤษยาวขนาดนี้เลยเหรอลูก
ใช่ครับผมใช่ใช่
แล้วหนูฟังเข้าใจ
เออ
ก็โชคดีที่ภาษาอังกฤษเป็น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 
ไปได้เออแล้วเรา
strong ของตัวเองใช่
อ๋อตอบเขาว่าไงเออ
เราเราเรามีโอกาสตอบเขากลับไปไหม
เออก็มีโอกาสได้คุยนิดๆหน่อยๆครับ ก็แบบเออใช่
อ่า
มันเป็นสิ่งที่คนเริ่มดูในโรงน้อยลง ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดาย แต่ว่า
อืม
ยังไงยังไงก็เห็นด้วยกับเขาว่า ไม่ว่าจะดูในโทรศัพท์ หรือดูในทีวีที่บ้าน หรือดูใน home theater มันสู้กับการมาดูในโรงหนังไม่ได้
เอ อใน
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากในการที่ได้
ใช่ครับผมเป็นประสบการณ์ที่ touch ใจมากแล้วรู้สึกแบบหายเหนื่อยเลยตั้งแต่ที่เราบินมา
เออ เออ
แล้วก็เดินทางมาถึงที่นั่นเนี่ยรู้สึกหายเหนื่อยเลย
เออเรียกว่าเขาเป็นไอดอลในการวางตัวของเราได้เลยไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
อ่า
ก็
อืม
พอได้เจอพอได้สัมผัส แล้วพอได้คุยกับเขาแล้วก็เลยเข้าใจว่า อืม
ซูเปอร์สตาร์
Hollywood star ซูเปอร์สตาร์เป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม อ
ค่ะอ่ะก็ฝากเชิญชวนมาติดตามหน่อยที่เมืองไทยก็จะฉายแล้วเออ
ืม
ไอนะครับผม
ฝากเชิญชวนมาดูหนังเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากจะฝากเรื่อง Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง นะครับผม วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับเอ่อฉายที่ เอส เอฟ Cinema ทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศไทยครับ
อ่าภูวินล่าสุดเพิ่งจัดงานวันเกิดไปใช่ไหม
วันเกิด
อ่าใช่ครับเมื่อวานเลยครับผมสดๆ
เอ
Happy
เลย
อ
Birthday
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับก็
ค่ะ ปีนี้เท่าไหร่คะอายุ
ปีนี้อายุ ยี่สิบ เต็มแล้วครับ
เอ
เออ
เป็นไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยงานวันเกิด
อ
ก็งานวันเกิดที่ผ่านมาคนเยอะมากครับไม่คิดว่า
อืม
ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีแฟนคลับที่คอย support และคอยเอ่อให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้ และนอกจากงานวันเกิดเมื่อวาน งานวันนี้คนก็เยอะมากๆคนเยอะเกินคาดมาก
อืม
ก็เลยรู้สึกดีใจมากเลยครับผมที่เอ่อทุกคนยอมเสียสละเวลา ทุกคนยอมเสียสละเอ่อ ชีวิตส่วนหนึ่งของตัวเองเพื่อที่จะมา support เราแล้วมาอวยพรวันเกิดเราครับผม
ของขวัญยังไงบ้างลูกเล่าให้ฟังหน่อย
ของขวัญเยอะมากครับ
เออ
<laughs> ยอมรับว่าเอ่อแต่ก่อนเราขนกลับเองได้ เดี๋ยวนี้ขนกลับเองไม่ได้แล้วครับผมต้องเรียกญาติๆมาช่วย
เดี๋ยวนี้เออ เออคิดเออ คิดไหมว่าวันหนึ่งเราจะมีคนรักขนาดนี้ภูวิน
ไม่ไม่เคยคิดครับผมไม่เคยคิด
เออ
คือ inspiration ในการเป็นนักแสดงของผมตอนเด็กๆ คือ ผมอยาก ให้มี คนที่ รักเราเยอะๆ ผมอยากให้มีคนแบบ support เราเยอะๆ ซึ่งพอวันนี้มันเป็น แบบนั้นแล้วเราก็รู้สึกดีใจมากแล้วรู้สึกว่า เออเราเอ่อตื้นตันใจกับการที่ทุกคนคอยมา support เราเยอะขนาดนี้ครับผม
อืมแล้วมันไม่ใช่แค่ในไทยเนาะ inter fan ด้วย
ต่างประเทศ
ใช่แล้วรวมถึง
อืม
inter fan ด้วยที่บินมางานวันเกิดในเมื่อวานก็ขอบคุณมากๆนะครับที่
อืม กี่ประเทศอะภูวินเท่าที่เราจำได้โอ้เยอะมาก
ถ้าจะให้นับเป็นกี่ประเทศก็น่าจะยากอยู่ครับผม
จีน เออ
แต่ว่า
เออ
หลายประเทศมากครับ หลายประเทศมากเพราะว่า
อืม
เป็นปีแรกที่ต้องมีล่ามมาช่วย
เออ
ในงานวันเกิดด้วย
เออ
ใช่ครับผมก็รู้สึกดีมากๆครับ
อย่าง plan ปีนี้มีอะไรบ้างครับ plan งานในวงการปีนี้ยังไงบ้าง
แผนงานในวงการปีนี้เหรอครับผมของ ปลายปีนี้จนเอ่อของตอนนี้ไปถึงไปจนถึงปลายปีนี้ก็จะมีพวก fan meet
อืม
อ่าแล้วก็มีพวกอีเวนต์ต่างประเทศต่างๆครับผม แล้วก็กำลังจะเปิดกล้องซีรีส์เรื่องคนกลางแล้วไงครับ ซึ่งจะ on ภายในปีนี้ อ่าส่วนซีรีส์ปีหน้าอะไรยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามครับผม
อ
อย่างซิงอืมอย่างซิงเกิลมีไหมคะแฟนๆแบบรอ
ืม
ฮะ
ลุ้น
อย่างซิงเกิลมีไหมเหรอครับผมก็ ก็อาจจะมีครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร้องเหมือนกันครับ
อ่ะให้หนูขอบคุณแฟนๆหน่อยก็ได้ค่ะแบบ
ก็จริงๆแล้วขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่มาในวันนี้และขอบคุณทุกคนที่ดูทางบ้านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะ เป็นช่วงวันเกิดที่ผ่านมา และช่วงวันนี้ที่มาที่งาน gala premiere นะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากที่ support ผมและรักผมครับ
ครับ ขอบคุณครับภู
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
วินขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ะปังๆ
คะภูวิน
ครับ
รวยๆนะลูก
ภูวินอยู่อยู่ก่อนนะ ถ่ายภาพก่อนนะ โอเค
หล่อจังเลยลูกเอ้ย
สรี
ภูวิน